อยู่ข้างบนแจกไม่ได้ลงมาเอาคนอื่นขึ้นไปนั่งถ้าไม่มีปัญญาทำให้นายกได้ลงมาคนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทำได้ถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับอย่าว่าแต่หมื่นและ20,000ก็แจกได้ถ้าไม่แจกเขามาแน่ครับนายกเท้งเองเมื่อก่อนไม่เห็นด้วยครับ กับการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ของนโยบายของพรรคเพื่อไทยแต่ปัจจุบันนี้ผมเห็นด้วยครับฝากท่านประธานถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับต้องแจกครับเงินมีใครที่อยู่ข้างบนแจกไม่ได้ลงมาเอาคนอื่นขึ้นไปนั่งผมเรียนด้วยความเคารพพูดอย่างนี้จริงๆครับถ้าไม่มีปัญญาทำให้นายกได้ลงมาคนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทำได้ประเทศไทยเงินมีเยอะ ตรงไหนที่มันติดขัดก็แก้ซะถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับผมบอกอย่าว่าแต่หมื่นและ20,000ก็แจกได้ถ้าไม่แจกเขามาแน่ครับนายกเท้ง
ที่อยากรู้ว่าเงินหมื่นจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรงบประมาณ 1.57 แสนล้านบาทจะนำไปใช้แบบไหนในการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบเร่งด่วน วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามร่างพรบงบประมาณประจำปี 2569 ย้ำรัฐบาลค่ะดำเนินการควบคุมทุกด้านกระตุ้นเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยค่ะ
คนจนกับคนรวย ในประเทศนี้มันจึงห่างขึ้นทุกวันปัจจุบันนี้แรงงานก็เป็นต่างด้าวทั้งหมดมันจึงทำให้เกิดปัญหาช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยในประเทศนี้มากขึ้นไม่เฉพาะอะไรเลยครับ เพราะงบของรัฐบาลที่ผ่านมาหลายสิบปีเนี่ยเองเมื่อก่อนไม่เห็นด้วยครับ กับการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ของนโยบายของพรรคเพื่อไทยแต่ปัจจุบันนี้ผมเห็นด้วยครับฝากท่านประธานถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับต้องแจกครับ เงินมีใครที่อยู่ข้างบนแจกไม่ได้ลงมาเอาคนอื่นขึ้นไปนั่ง ถ้าไม่มีปัญญาทำให้นายกได้ลงมาคนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทำได้แล้วเงินมีเยอะครับประเทศไทยเงินมีเยอะ ตรงไหนที่มันติดขัดก็แก้ซะถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับผมบอกอย่าว่าแต่หมื่นและ20,000ก็แจกได้ ผมชาดาไทยเศรษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยวันนี้จะขออภิปรายเรื่องงบประมาณแต่ในแง่มุมซึ่งต้องขอชื่นชมนะครับว่าที่ผ่านมาไม่ว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ถือว่าการพัฒนาในการอภิปรายอย่างมากมาย ในฐานะที่อยู่สภานี้มาพอสมควรแต่ในมุมมองที่ผมบอกไว้ก็คือผมจะพูดอภิปรายในเรื่องของงบประมาณ ในเรื่องงบลงทุนซึ่งปีนี้ประมาณ700,000 ล้าน มีคนกล่าวพูดกันตลอดเวลาว่าทำไมช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวย ในประเทศนี้มันจึงห่างขึ้นทุกวัน ท่านประธานที่เคารพครับมันห่างแน่นอน ผมยกตัวอย่างง่ายๆปีนี้งบลงทุนประมาณ700,000 ล้านเป็นงบก่อสร้างประมาณ 475,000 ล้าน เรียนด้วยความเคารพครับ งบก่อสร้างในปัจจุบันไม่เหมือนอดีต การกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านงบก่อสร้าง ไม่เหมือนอดีตครับเพราะอะไรครับ ปัจจุบันนี้ 475,000 ล้านเนี่ยในเรื่องงบประมาณไปสู่แบงค์แล้ว 5% ครับ งบลงทุนของประเทศนี้แบงค์เอาไปเกือบ 10% ผมฝากท่านประธานถึงธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยว่าต้องเข้ามาดูมันเป็นการเอาเปรียบพี่น้องประชาชน ค้ำประกันสัญญา 2.5% ต่อปี นั่นเท่ากับ 5% ในงบลงทุนทั้งหมดนะครับ แล้วยังมีเรื่องรัฐเร่งรัดการเบิกจ่าย 15% 15% นั้น แบงก์เอาก่อนเลย 3% ค่าค้ำประกันสัญญานั้น 3% ค่าธรรมเนียมต่างหาก4แสนล้านถ้า 15% ก็ 60,000 ล้าน 60,000 ล้านคูณ 3% ดิบๆไปแล้วครับ นี่คือสิ่งที่เกิดแล้วเรื่องในงบก่อสร้างปัจจุบันนี้ โครงการก่อสร้างเนี่ยเราพูดถึงถ้าเป็นโครงงาน มีเครื่องจักรมีเหล็กมีหินมีวัตถุดิบ ซึ่งเป็นปูน มีแรงงานถ้าเป็นงานถนนแรงงานเพียงประมาณ 15% ที่ไปสู่พี่น้องประชาชนระดับล่าง ถ้าเป็นอาคารก็ประมาณ 25% อาจจะมากน้อยก็แล้วก็ตามแต่เงินส่วนนี้ไม่ได้ไปสู่ระบบข้างล่างครับมันไปสู่ชนชั้นกลางกับข้างบน แล้วที่สำคัญปัจจุบันนี้แรงงานก็เป็นต่างด้าวทั้งหมดมันจึงทำให้เกิดปัญหาช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยในประเทศนี้มากขึ้นไม่เฉพาะอะไรเลยครับ เพราะงบของรัฐบาลที่ผ่านมาหลายสิบปีเนี่ย เรียนด้วยความเคารพครับรัฐบาลชุดไหนก็โครงสร้างงบประมาณเหมือนกันหมด นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหากับประเทศแล้วกลุ่มทุนก็เอาไปซะมากแบงก์ก็ไปซะเยอะแยะหมดไม่มีครับว่าขาดทุนละเรียนด้วยความเคารพครับรัฐบาลชุดไหนก็โครงสร้างงบประมาณเหมือนกันหมด นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหากับประเทศแล้วกลุ่มทุนก็เอาไปซะมากแบงก์ก็ไปซะเยอะแยะหมดไม่มีครับว่าขาดทุนละ เรื่องนี้ ผมว่าต้องมาคิดดูให้ดีนะครับไปคิดดูให้ดีแล้วสิ่งที่สำคัญการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่เฉพาะโครงการก่อสร้างอย่างเดียวมันมีเรื่องการพัฒนาแรงงานมันมีอะไรอีกหลายเยอะแยะนะครับผมก็ฝากรัฐบาลด้วยนะครับ ทำให้มันไปถึงผมเองเมื่อก่อนไม่เห็นด้วยครับกับการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทของนโยบายของพรรคเพื่อไทยแต่ปัจจุบันนี้ผมเห็นด้วยครับ ฝากท่านประธานถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับต้องแจกครับ เงินมีใครที่อยู่ข้างบนแจกไม่ได้ลงมาเอาคนอื่นขึ้นไปนั่ง ผมเรียนด้วยความเคารพพูดอย่างนี้จริงๆครับถ้าไม่มีปัญญาทำให้นายกได้ลงมาคนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทำได้แล้วเงินมีเยอะครับประเทศไทยเงินมีเยอะ ตรงไหนที่มันติดขัดก็แก้ซะถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับผมบอกอย่าว่าแต่หมื่นละ20,000ก็แจกได้ ถ้าไม่แจกเขามาแน่ครับนายกเท้งนะครับผมเรียนด้วยความเคารพครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องคิดให้ดีวันนี้การกระตุ้นเศรษฐกิจมันต้องหลากหลายกว่าในอดีต การใช้เงินต้องไปทั่วถึงทุกกลุ่มชน งบประมาณแผ่นดินก็เปรียบเหมือนถังใหญ่ๆที่รัฐบาลเก็บมาจากพี่น้องประชาชนและเอามาใส่ถังในถังนั้นก็จะมีรูดูดออกไป ในหลายๆอาชีพในหลายๆสาขาก็ไปให้ทั่วถึงและเป็นธรรมมันก็จะเกิดความ ไม่มีการเหลื่อมล้ำ ผมฝากท่านประธานถึงท่านนายกด้วยนะครับและอีกเรื่องหนึ่งครับผม เรื่อง PM 2.5 ผมเรียนด้วยความเคารพครับ พี่น้องเกษตรกรของผมเป็นจำเลยมาตลอดเวลา กรุงเทพ ไม่มีอ้อยสักต้นไม่มีข้าวสักต้นแต่ทำไม PM 2.5 เยอะ วันนี้รัฐบาลทำอะไรครับ ถ้ารัฐบาลมีความจริงใจจะแก้ปัญหานี้ผมฝากเลยครับ รถหลวงทุกคันให้ใช้ไฟฟ้าให้ใช้รถไฟฟ้าวันนี้เนี่ยรถหลวงทุกคันจำนวนมากซึ่งค่าเช่าเพิ่มขึ้นทุกปี ทำไมไม่ใช้รถไฟฟ้าข้าราชการในกทมทำไมไม่ใช้รถไฟฟ้า รัฐเปลี่ยนไม่ได้เหรอ ผมเรียนด้วยความเคารพว่าหน่วยงานของรัฐนี่เองนี่แหละครับที่ปล่อยคาร์บอน หนักหนาในกทมนี้ ก็คือบรรดารถหลวงทั้งหลายผมยังไม่ได้พูดถึงต่างจังหวัดซึ่งรัฐบาลเองต้องเปิดให้มีการใช้สถานีเติมไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการสนับสนุนเพราะรถไฟฟ้าก็ราคาถูกนะครับราคาก็ถูกมากแล้วถ้าหลวงมาใช้ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันประหยัดค่าน้ำมันประหยัดงบประมาณอีกมากมายจริงๆครับเรียนด้วยความเคารพก็ฝากไว้ด้วยและอีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมสทนช.ผมจะเรียกว่าคุณพ่อสทนช.เพราะว่าท่านยิ่งใหญ่เหลือเกิน งบประมาณเนี่ยมีหลายท่านอภิปรายจากพรรคประชาชนผมจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษอภิปรายได้ถูกต้องครับเรื่องสทนช.ผมเชื่อว่าคนที่คุมสทนช.ก็ปวดหัวมันกลายเป็นไม่ใช่งานวิชาการวาง master plan คุณกลายเป็นเจ้าของงบประมาณจะให้ตัวนี้ไม่ให้ตัวนี้ต้องอยู่ใน Thai Water Plan แล้วระเบียบของคุณถามก็ไม่รู้เรื่อง ผมว่าต้องปรับปรุงใหม่ในสภาพปีนี้ผมเชื่อว่าผมเรียนท่านนายกเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ เมื่อไม่กี่วันนี้เกิดฝนตกใหญ่ที่จังหวัดอุทัยธานีในอดีตอุทัยธานีน้ำจะท่วมก็ขึ้นจากเจ้าพระยาจากสแกกังหรือไม่ก็มาจากน้ำป่าแต่เหตุการณ์วันนั้นน้ำท่วมมากเป็นพิเศษไม่มีจากไหนเลยครับมีจากฝนตกเจาะกลุ่มนิ่งๆนานๆทำให้น้ำยิ่งกับทะเลอายุ60กว่ายังไม่เคยเจอ แล้วพอถามว่าถ้าในลำน้ำ มีน้ำเต็มจะเกิดอะไรขึ้น ผมเรียนได้เลยนะครับพฤติกรรมของฝนเปลี่ยนไปตกเป็นกลุ่มตกแน่นตกนิ่งตกนานไม่มีลมพัดเลยจะไม่เหมือนฝนในอดีตแล้วจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้เตรียมรับมือกันให้ดีครับถ้าท่วมครั้งนี้อยู่นานครับอยู่นานจริงๆก็ฝาก รัฐบาลฝากท่านประธานถึงรัฐบาลด้วยนะครับ เตรียมป้องกันไว้ให้ดีเตรียมเหตุการณ์นี้ไว้เตรียมป้องกันเหตุการณ์นี้ไว้ให้ดีด้วยความเคารพครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ